อมนะวัวปลอมนะวัวปลอมนะ
วัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณี
วัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะวัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะ
ต่อวัวต่อเข้ามายืนจอจองนะ
ยืนจอยไอ้เด็กไอ้ดำจิ้มไปก่อนดำเดินอัดไปดำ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 อัดไป
ดำเดินเข้าว่านะตัวดำเดินเข้าว่า
ตัวดำเดินก้าวว่านะตัวดำเดินก้าวว่านะตัวดำเดินก้าวว่านะ
ก้าวลงเลยก้าวลงเลย
ก้าวมีร่องนะก้าวมีร่องนะก้าวมีร่อง
ตัวเก้า
แดงจิ้มมาดำจิ้มไป
เบอร์แดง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 
เบอร์แดงเลยนะเบอร์แดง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 
เบอร์ตัวรองเลยครับเบอร์แดงเลยครับเบอร์แดง
เบอร์ตัวรองเลยนะเบอร์ตัวรองนะเบอร์ตัวรองนะ
ตัวดำเลยว่าใจร้อนนะ
ตัวดำเนี่ยเป็นตัวเปิดเกมเดินก้าวว่าก่อนนะตัวดำเนี่ยเป็นตัวเปิดเกมเดินก้าวว่าก่อนนะ
แดงต่อแปด
แดงต่อเลยนะแดงต่อแดงต่อดำจิ้มไป
ตัวแดงหลังซาดหลังจะพัดตัวจันเจ้านะ
ตัวแดงนี่ลังสาดราชภัฏหรือว่าจันเจ้านะ แดงต่อแปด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 นะแดงต่อแปดนะ แดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะ อู้ตัวแดงกลางกว่ามีแปร่นะอู้ตัวแดงกลางกว่ามีแปร่นะไอแดงอัดแดงจุกแดงก้มดำเวียงแล้วป่ะดำอัดมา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 ดำอัดไปนะ
แปดแดงต่อแปดแดงต่อแปด
แดงต่อแปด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 
แปดต่อนะแปดต่อ
แปดต่อนะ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 
ก็มีแล้วนู้นราคา
แดงต่อเจ็ดนะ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 
แดงต่อเจ็ดเลย
แดงต่อเจ็ดเลยแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด ดำอัดไปแดงอัดแดงก้มแดงอัดแดงจิ้มมา ดำเกี้ยไป ดำก้ม ดำก้มดำเมงดำก้มไป
หกลอง
ดำจีไป
หกลองน้ำนะแดงต่อแปดนะเจ็ดลองนะแดงต่อแปดนะ
แดงต่อนะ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 
แดงรุ่นนะครับ
ตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุนนะตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุน แดงอัดไปแดงอัดไป ดำเวียงแล้วมาเวียงกันนะเวียงกันนะจองกันละจองกันละจองกันละดำเมงไปแดงทุกแดงกอดแดงกอดแดงก้มดำยกดำต่อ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 รับโหมดลงได้รับโหมดลงได้รับโหมดลงได้นะ เบอร์ดำเลยเบอร์ดำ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 
เก้าเลยดำต่อ
ดำต่อเก้าแล้วนะดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้าแดงกอดแดงก้มแดงที่ไปดำจุกดำก้มดำก้มดำจุกดำอัดดำอัดดำกอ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 ดดำก้มอยู่นะดำก้มนะดำก้มดำก้มดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อเจ็ดเลยดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
เก้าตั้งตัวดำเลย
เก้าตั้งตัวดำเลยนะเก้าตั้งตัวดำนะ
เจ็ดเลยดำต่อ
ดำต่อเจ็ดเลยดำต่อเจ็ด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 นะ
ดำโต๊ะเลยดำโต๊ะ
ดำโต๊ะกลึงเลยนะดำโต๊ะกลึงนะดำโต๊ะกลึงนะดำโต๊ะกลึงนะ
มือตัวดำเนี่ย
จองจองนะจองจองนะจองจองนะ
หกต่อเลยหกต่อเลยดำโต๊ะ
ราคาอะไรดำเรือนะราคาอะไรดำเรือนะราคาอะไรดำเรือนะ
ขายโคสักเก้าอ่อน
ราคาไล่ไปดำเรือนะราคาไล่ไป อะไรกินไปดำทิมมา ราคาไล่ไปดำเรือนะราคาไล่ไปดำเรือนะ โอ้ ไอเด็กไอเด็กอ้างทีเลยไอ้ดำก้มลงถึงอ้างเลยดำก้มลงกล้าดำก้มเด็กยกได้ยกโอ้ยนัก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  ราคาไล่ไปดำเลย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  ดำต่อเลยนะดำต่อร่องกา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 
ร่องกาวต่อเลยนี่ร่องกาวต่อเลยนะ
ดำต่อร่องกาดำต่อร่องกาดำต่อร่องกาดำก้มดำอัดไปดำอัดไป
กาวตามตัวดำแล้วนะ
ดำจุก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  ราคาไล่ไปดำเลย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  ราคาไล่เป็นโกดุกดังเป็ดสยามไอ้ดำตับนะ ดำต่อซี่เลยดำต่อซี่เลยดำต่อซี่เลย ดำจุกอยู่นะดำจุกอยู่นะดำจุกอยู่นะ
ตับต้าวอนปฏิลานะฟันเต้นมัน
ดำจุกอยู่นะดำจุกอยู่นะดำจุกอยู่นะ
เท่ต่อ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 
จังหวะนี้ดำซ้อมตัวเดียวนะจังหวะนี้ดำซ้อมตัวเดียวนะ
ต่อเท่ดำต่อเท่ดำต่อเท่ ต้องจะต้องนะดำต่อเท่นะ
ดำต่อซี่นะดำต่อซี่ดำต่อซี่นะ
ตัวดำตัวต่อนี่ลูกดางเป็ดสยามนะ
ตัวดำตัวต่อนี่ดุกดังเป็นสยามนะดุกดังเป็นสยามนะ
เท่ต่อเท่ต่อ
สี่ต่อนะดำต่อนะ รับเอาวัดตรงลารับโมตรงลาอัมทิมไป ดำต่อซี่ซองเจ็ดรองนะดำต่อซี่ซองเจ็ดรอง
เท่รองนะเท่รอง
ดำอัดไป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  ราคาดำรองลาราคาดำรองลาราคาดำรองลา ราคาดำต่อดำต่อดำอัดดำก้มดำก้ม ดำก้ม
เท่ต่อลาเท่ต่อ
ราคาดำต่อซี่นะดำต่อซี่นะดำต่อซี่นะ แดงก้มไปแดงก้มแล้วไปแดงก้มแล้วไปแดงดำยกไปดำยกไปดำก้อนลาดำก้อนลา
เท่ต่อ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 
ดำก้อนดำก้มแดงก้มเราแดงก้มแล้วไปแดงก้มแล้วไป แดงก้มแล้วแดงก้มแดงก้มแดงอัดไปแดงอัดไปแดงอัดไป
ต่อเท่ต่อ
ไม่รองจังหวะนี้รองจังหวะไหนทำไมไม่รองจังหวะนี้รองจังหวะไหน
เท่ต่อเท่ต่อ
ราคาเซมีรองนะเซมีรองนะ
ดันรองแล้วนะมาการรอง
ราคาดันรองแล้วนะราคาดันรองแล้ว
สัญญาณมันไม่ขาดเสถียรนะต้องก็ไปด้วยนะ ราคาอยู่ดำนะมาร่อง ตัวดำในรุดดางเพชรสยามหรือว่านำทัพนะ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำ ดำเมงไปดำจิ้มไป
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ตัวดำเหมือนกัน
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำ
รองแล้ว
แดงก้ม ราคาดันร่องแล้วราคาดันร่องแล้วราคาดันร่องแล้ว ดำเต็มอ่ะ ราคาดันร่องแล้วนะราคาดันร่องเฮ้ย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  เฮ้ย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  เจ็ดร่องเลยเจ็ดร่อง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  เจ็ดร่อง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 
แปดรองแล้วนะแปดรอง
แปดร่องแล้วนะแปดร่องแล้วนะแปดร่องแล้วนะแปดร่องแล้ว
แปดรอง
เบอร์ดำแปดร่องแล้วนะเบอร์ดำแปดร่องนะ ราคาไล่ไปแดงร่องลึกนะราคาขึ้นดันร่องมาแล้วนะราคาขึ้นดันร่องมาแล้วนะ ตัวดำนี่ดุกด่างเพชรสยามไอ้นำทับนะ ดำก้ม แดงก้ม ราคาแปดร่องนะแปดร่อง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 แดงอัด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 มาแดงอัดมาแดงอัดไปแดงอัดไป เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลยเบอร์แดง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  แดงต่อแปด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  แดงต่อเลยนะแดงต่อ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  แดงต่อเลยนะแดงต่อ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  วายายวายายร่องไงแดงไงเดี๋ยวเราไม่ปืนแล้วไม่ปืนแล้ว ราคาหกรองลานะหกรองลานะหกรองลานะ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงลบมาเป็นตัวต่อนะโกลังซาราชภัฏจันเจ้าลบมาเป็นต่อนะ
สายมือตัวแดงลังสาราชภัฏตัวจันเจ้านะ
ถ้าชนนานๆนะไข่ดำไข่แดงแดงเยอะ ตัวดำลำบาก ได้ทางชนไอ้ดำดีมาเลย
จองนะจองนะจองนะดำทิมไป
ใช่ตัวตัวเรากันนะไม่ได้กินน้ำ
แดงต่อเจ็ดกลึงนะแดงต่อเจ็ดกลึงนะแดงต่อเจ็ดกลึงนะแดงต่อเจ็ดกลึง
มันดูใจใจไปเยอะสักใจดีด้วย
นั่นแหละว่ามาเด็กเราตักไปราคาที่เปลี่ยนไว้ยารองแดงไงไม่ตันเร็วไม่ตันเร็ว แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
มันครับ
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
หายใจดำหายใจเนื้อนะ
พลิกสะบันกันเลยนะพลิกสะบันเลยนะ ต่อต่อตัวแดงมาสักกัน
มันดันยังไงไม่รู้
เนี่ยดำโก้มดำอัดดำโก้มดำโก้มแดงขึ้นไปดำติ้มมาดำอัดมาดำอัดมา ราคาดันรองลานะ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 
รองลาเจ็ดรอง
เจ็ดรองลานะเจ็ดรองลานะเจ็ดรองลานะ
แดงต่อเก้าแปดรอง แดงตายรองนะ อยู่แดงนะแปดรองเลยแปดรองเลย
คุณนี่กินมาม่าดีกว่า
แดงต่อเก้าแปดรอง
แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อเวลาจนเป้าเหลือเก้านาทีนะเวลาจนเป้าเหลือเก้านาทีนะ
ตัวดำน้ำมันนี้ ดุกด้างเพชรสยาม ไอ้นำทัพ
ตัวดำน้ำเงินนี่ดุกด้างเพชรสยามไอ้นำทัพนะ ส่วนตัวแดงนี่โกลังสาดราชภัฏจันเจ้านะ ดำอัดมาดำจุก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 แดงตังก็แล้วโบดลงลาแล้วโบดลงลานะ แปดรองนะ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  ราคาอยู่ที่ตัวแดง ยืนจ้องเลยนะยืนจ้องนะยืนจ้องไอ้ดำมาเปลือยดำมาเปลือย ไอ้ดำมาเปลือยดำมาเปลือยดำมีต้อยเล็กน้อยนะดำมีต้อยเล็กน้อยนะ
อย่าเพ้อนะไอ้ดำมิดนะเดี๋ยวอย่าเพ้อแดงอย่าเพ้อ
ราคาแดงต่อนะแดงต่อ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 
ติดวัวมามั่งล่องว่ามาตะกลาบ้านเร็วเขา
แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ ราคาไล่ไปแดงแล้วนะราคาไล่ไปแดงแล้วนะราคาไล่ไปแดงแล้วนะ แดงอยู่กว่านะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะตัวแดงนี่โคลังสาดราชภัฏจันเจ้านะพี่นะ ราคานี่โยแดงนะราคาโยแดงนะพี่นะราคาโยแดงนะ แดงเต็มไปดำมาเปลือยดำมาเปลือยจ้องจ้องนะจ้องจ้องนะ ดำเต็มมาดำอัดเวลานะ ดำเต็มมา ราคานกถึงมีร่องนกถึงมีร่องนกถึงมีร่อง ดำอัดมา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  เจ็ดรองลาเจ็ดรองลาเจ็ดรองลา ดำก้มดำจุกดำจุกนะดำจุกอยู่นะดำจุกดำกอดดำกอดหลังเก้าอยู่นะดำกอดหลังเก้าอยู่นะ ราคาเจ็ดรองนะเจ็ดรองนะดำกอดหลังเก้าอยู่ดำกอดหลังเก้าอยู่ ตัวในลังสาดราชภัฏหรือว่าจันจานะครับ ตัวดำตัวรองจังหวะนี้นะครับโคดุกด้างเพชรสยามไอ้นำทับ ราคาโยตีแดงนะราคาโยตีแดงนะพี่นะ โอ้นี่ก็ปิกไปปิกมานะ ดำจุกดำจุกไปดำจุกดำมัดไปดำมัดไป ดำกอดลังก็วัดอยู่นะ ราคานี่ก็โยตีตัวแดงนะราคาโยตีตัวแดงนะ ราคานี่โยตีตัวแดงนะพี่นะราคานี่โยตีตัวแดงนะลังสาดราชภัฏจันเจ้า เวลาจนผ่านไปแล้วสิบสามนาทีนะพี่นะเวลาจนผ่านไปแล้วสิบสามนาทีนะ